โอ้ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย โคตร จังหวะโคตร สีขาว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมอยากจะเป็น imposter มากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีห้องไหนให้เป็นไหมนะ เอาแฮร์รี่พอตเตอร์เฉยเว้ย เฮ้ย แม่งเลยได้เป็นดั่งใจด้วยว่ะ ปะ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  ผมอยากเป็น imposter มาหลายตาแล้ว เพิ่งจะได้เป็นเอาแม่งกด sabotage ก่อนกูไอ้เวร โอ้ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย โคตร จังหวะโคตร ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย my god ได้เป็นทั้งที ไม่มีใครเชื่อกูเลยโคตร bad timing Self report เฮ้ยมีคนเชื่อป่ะ แม่งเอ้ยสีขาวโดน ไม่ได้บอกสีขาวเลย สีขาว ชิบหายแล้ว แม่งมีคนสงสัยเราแน่นอนอะดับไฟก่อนเลย เอาชนะเฉย เอาว่ะ ได้เป็น impostor ตั้งแต่ตาแรกเลยเว้ย มา10 คนแล้วไปกัน เอาขาอะไรล่ะ โอ้ย ของตาติดเว้ย lucky lucky สุดๆ เราต้องแยกทางไปกับอีกคนหนึ่งนะฮะ หาคนที่มัน ไฟดับก่อนดิ แล้วมึงก็ตายก่อน ทำเนียนเป็น ทำงานนะ ไม่มีใครดูกล้องด้วย อะไรวะ กำลังจะกดค่าเลย เอา บักเหรอ บักปะเนี่ย เอ้ยไม่บักนะ นานทีได้เป็น impostor ขอดับไฟเลยผมสายดับไฟฮะ มันฆ่าสะดวกดี ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยมึงมาทำอะไรตรงนี้ฮะ <laughs> ไฟดับไม่มีใครมองเห็นเลยเว้ย เยี่ยม เยี่ยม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  เยี่ยม <laughs> สุดว่ะตานี้ คนหลุดเยอะไม่เป็นไรนะ แต่ impostor 2 ตาแล้ว เยี่ยม วันนี้มาในธีมฆาตกรนะครับ อยากเป็นคนร้ายในสายตาเธอ เห็นมันสีแดงด้วยนี่วะ เยี่ยมว่ะ วันนี้ก็ top form Imposter ไหม impostor ไหมผมว่าที่ crewmate ว่ะ เฮ้ยแต่แม่งวิ่งเร็วเกินไปปะวะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่มันไหมเนี่ย ไม่น่าใช่สีเขียวนะถ้าสีเขียวน่าจะฆ่าผมไปละ ไอ้เหี้ย โอ้โห กูเครื่องเลยกูรีบเลย วันนี้อยากเล่นนานๆอย่าทำอย่างนี้ โอ้โหมาห้องนี้แม่งก็ช้าเกิน อันนี้เขาแจกโค้ดอะไรอะครับ รหัสมอสหรือเปล่า กูว่าแป้นพิมพ์มึงเสียแล้วเอาจริงๆ โอ้โห วันนี้แม่ง โคตรลัคกี้ ไม่แต่แม่งวิ่งช้าเป็นเต่าเลย ดับไฟก่อนผมสายดับไฟอะ กดไม่ติดอีก สายดับไฟสายดับไฟ แม่งอยู่กันเต็มเลยเกือบละเกือบกดไปละ เกมแม่งบั๊กเว้ย คิวฟูลดาวให้วะ อ๋อต้องออกมาก่อน ยังไม่ทันทำอะไรเลยผมว่า เกมแม่งบั๊กอะทุกคน แต่4เกมแรกของวันนี้นี่ได้เป็น3ตานี่ก็ แม่งบั๊กทุกตาที่เป็นด้วย ไม่ค่อยชอบเป็น crewmate เลยอ่ะคือเป็นคนดีมันไม่ใช่แนวทางของเราเท่าไหร่ เวลาเป็นคนดีชอบไม่มีใครเชื่อด้วย เฮ้ย เอ้า
ที่ไหนก็ อันนี้ผมจะลองเป็นนักสืบนมชมพูดูนะฮะ ต้องไม่โดนฆ่าก่อน
Purple เหรอ เอาได้ดีเราสายลุ่มอยู่แล้ว กูไม่ได้มาเพื่อสร้างเพื่อนอยู่แล้ว สายมั่วครับสายมั่ว สีน้ำเงินมันปั่นปะวะ โอเค เอาไม่เปิด confirm eject ด้วย อ้าวอย่างนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ว่าคนที่ออกไปใช่ฆาตกรตัวจริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมโดนสีน้ำตาลฆ่า เอ้ยมันสแกนเว้ย เฮ้ย รู้ใจเหรอ รู้ใจเหรอ
ตามเพื่อน ไม่ดีเลย อยากเป็นโมนิโซโลบ้าง การบริโภค เติมน้ำมันไม่ต้องเติมหลายรอบด้วย เรามาเพื่อสืบ เดี๋ยวส่งมากกว่าเกลียดสีฟ้ามากเลย
อะไรวะเนี่ย
สีเงินเหรอเอ๊ะมันตายแล้วนี่หว่ามันเล็บวะ ดักบลูไปแล้วดักบลูเล็บแล้วเพื่อน โอเคให้ไปดูสแกนได้
เฮ้ยทำไมสีแดงโหสีดำวะ ไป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  ไปเม็ดเบไปดูคนทำ สีฟ้ามันจะหายไปไหน สีดำกับสีน้ำตาลไม่ใช่นะ สแกนให้เห็นต่อหน้าเลย ไอ้พวกสแกนโชว์เนี่ยแหละมันเข้าไปเลย เออเหลือง เขาเหลืองสีเขียว ไอ้ขับสั้นไม่สนใจเลยเฮ้ยสีเหลือง เฮ้ย หลุดอีกแล้วเหรอ โอ้ my god ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ โอ้ยได้เป็นหัวห้องด้วยวะ กำลังอวดประเทศอยู่เลยโถ ยังไม่มีใครดูกล้อง เอ๊ะ ยังไม่มีใครตายเลยเหรอ โอ้โห แล้วดาวน์โหลดอย่างนี้ปิดทั้งจอไม่เห็นใครเลย ตายแล้ว ตายแล้ว เมื่อกี้มีสีม่วงกับสีส้มใช่ไหม อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ตามผมมาหลายรอบแล้วนะ เดี๋ยว สีเหลือง ลบก่อนเลย
เว้นเหรอไม่ใช่เราเลยเหรอ มาเถียงกันเองอะ เฮ้ย เราสายแบบตามน้ำนะฮะใครว่าไงเราว่างั้นตราบใดที่เขายังไม่กล่าวหาเรา แต่เดือดใส่ด้วย เดือดอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่เว้ย คนที่ชอบเดือดใส่คือแบบพวกไม่ใช่อ่ะ ถึงเป็นตลกขาววะ เดือดอะไรของเขาอะแค่เกมเอง เนี่ยแล้วพวกมึงออกกันเนี่ยมันก็มาเพิ่มชาร์จภารกิจให้กูเนี่ย โอ้
เอ้ยสีดำมิ่งมา โอ้โห ชัวร์เลย สีดำแน่นอน
เจอห้องเจอศพที่ห้อง communication นะคะใช่ไหม
Black แน่นอน Black ไอ้ไม่ใช่กูโธ่ เอ้ยผมว่า แม่งคือสีดำกับสีขาวแล้วเว้ย ไม่มีใครเชื่อกูเลยได้ไงนะแล้วกูจะ self-report ทำไม โอ้ย ว่าใช่ว่ะ เนี่ยแม่ง ว่าแล้วทำไมสีส้มแม่งเดือด ผมก็เดือดเว้ย โอ้โหแล้วลูกกูมานั่งโอ้โหเดียวดายตรงนี้ โอ้โห เนี่ยมึงเพื่อนกันชัวร์ๆเลยสองคนเนี่ยเอ้า ทำไมไม่ฟังวะ เอาอ่านไม่ทัน เอ้ยไม่อยากเป็น crewmate เลยเว้ย ไม่มีใครเชื่อกูสักรอบเลย เป็นคนดีก็ไม่มีที่อยู่ เป็นคนดีไปทำไมวะ เขาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดี เอ้ยผิดเรื่อง โอ้โหแม่งเอ้ยกูว่าแล้ว เอาแล้วมึงไม่ report นะ ไอ้ส้มมึงไม่ report นะเดี๋ยวมึงก็โดน นี่ไง ไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหชัดเจนเลยมึงสองคนดำกับม่วงเนี่ย เอ้ย ไม่ไหวแล้ว ลาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่เนาะ เดี๋ยวขอกลับมาเป็น imposter อีกรอบแล้วกัน